ค่ะสวัสดีท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็ ท่านพี่ๆแล้วก็ในจอด้วยนะคะอันนี้ในจอได้ยินเห็นชัดไหมคะ ยกมาแล้วโอเค เห็นเนาะได้ยินไหมคะทางทางจันทบุรีเห็นไหมคะได้ยินไหมคะ โอเคค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาพูดคุยกันนะคะก็ ในเรื่องของ ชายแดนนะคะ อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยนะคะก็อยากให้ก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็อยากให้ทุกท่านทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนประเทศชาติต่อนะคะอย่างอย่างเข้มแข็งนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านที่ อาสาไปอยู่ตรงนี้แล้วไปทำงานตรงนี้ได้ดูแลพี่น้องประชาชนมาระยะต่างๆกันนะคะบางท่านก็นานมากๆแล้วนะคะดิฉันคิดว่าเมื่อเราเอาพี่น้องประชาชนเอาประเทศชาติเป็นหลักเราก็จะทราบเป้าหมายของเรานะคะว่าเราควรจะไปทางไหนต่ออย่างตอนนี้เองค่ะทุกท่านก็ประสบปัญหาในเรื่องของ ชายแดนนะคะก็วันนี้ เราก็จะดูเรื่องของข้อสั่งการนะคะที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันได้ไปลงพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้เจอกับท่านผู้ว่าก็ได้มีการรายงานคุยเรื่องของหลุมหลบภัยของบังเกอร์ต่างๆเมื่อวานมีการได้คุยกับท่านปลัดนิดนึงแล้วในเรื่องของ การทำเพิ่มเติมนะคะอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเน้นย้ำว่าพวกบังเกอร์ต่างๆที่ที่มีเนี่ยช่วยดูให้คุณภาพ ดีด้วยนะคะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าอันที่ทำกันเองโดยที่ไม่ใช่ไม่ใช่ของรัฐวัสดุหรืออะไรแบบนี้ค่ะสามารถป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าดิฉันยังไม่ได้เห็นแต่ว่าไปเห็นอันที่ทำแบบรวดเร็วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะป้องกันอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็อยากให้ทางทุกๆจังหวัดผู้ว่าเนี่ยช่วยดูให้ดีว่าสามารถ ดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนได้จริงๆนะคะอันนี้ก็ขอขอให้เน้นย้ำนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานของความมั่นคงด้วยนะคะในส่วนของเรื่องของกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะที่ที่ยังมีไม่พอหรือว่ามีอะไรที่ยังไม่ค่อย อัปเดตนะก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องเป็นห่วงนะว่าอาวุธของเราอะไรยังไงค่ะก็ให้ให้ทางกองทัพช่วยกันดูแลว่าของเราเนี่ย ต้องพร้อมอยู่เสมอนะคะเราแน่นอนเราสันติภาพเราเลี่ยงการปะทะแน่นอนแต่ว่า ถ้าเมื่อเหตุการณ์สุดวิสัยใดๆเนี่ยเราต้องพร้อมเพื่อจะรักษาชีวิตของทหารตรงชายแดนเนี่ยที่เป็นหมื่นคนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะต้องต้องดูแลให้ดีเพราะฉะนั้นนี้ก็ได้มีการสั่งการไปแล้วนะคะแล้วก็แน่นอนว่ารัฐบาลก็ยังเหมือนเดิมนะคะขอเน้นย้ำว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่า มหาดไทยคือบ้านนะแล้วก็ทหารคือรั้ว อันนี้ในมหาดไทยเองก็ต้องดูแลคนในบ้านให้ให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของเอ่อตามในเจ็ดจังหวัดนี้นะคะมีผู้ว่าราชการนะคะในอำเภอ เอ่อ นายกนายกเอ่อองค์กรนะคะปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่เขาเรียกว่าตามแผนของ พิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังนะคะอันนี้คือเป็นคำ เป็นคำของเขาอยู่แล้วนะก็ขอให้ฝากช่วยดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้นะคะ เอ่อตอนนี้เนี่ยเราตัวของรัฐบาลเองคุยเรื่องของการ ไม่ปะทะไม่เกิดความรุนแรงต่างๆแต่ว่าดิฉันเองก็ขอให้เตรียมพร้อมทุกอย่าง นะคะถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์มีการปะทะปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลทุกอย่างต้องพร้อมนะคะ บุคลากรต้องพร้อมนะคะก็เลยจึงจะเชิญมาว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะแน่นอนว่าพอเรื่องนี้เนี่ย เราก็ฝากตรงนี้เลยว่าต้องดูควบคู่ไปกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะจริงๆยาเสพติดมีทุกพื้นที่ไม่ใช่แค่เจ็ดจังหวัดนี้แน่นอนนะคะก็ปราบไปได้เยอะมากๆแล้วค่ะจากช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงช่วงนี้เนี่ยก็ได้รับเสียงสะท้อนจากสสว่าเราจับล็อตใหญ่ๆไปได้แล้วแต่ทีนี้เนี่ยยังมีล็อตที่เข้ามาแล้วในหมู่บ้านในชุมชนที่ยังเป็นล็อตเล็กๆแต่ว่ากระจายถึงชาวบ้านอยู่ นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่า พวกยาที่เสพติดที่จะเข้ามาข้างในเนี่ยเราเราปราบตัวใหญ่ไปได้เยอะมากล็อตใหญ่ๆอาจจะไม่เข้ามาแต่ที่เข้ามาแล้วก่อนหน้าเนี่ยช่วยช่วยดูช่วยจับเป็นหูเป็นตาให้กันด้วยนะคะแล้วก็ขอดูแลให้ดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านที่เขาเอาข้อมูลเรื่องยาเสพติดมาให้นะคะไม่อยากให้ต้องรู้สึกกลัว แล้วก็ไม่สามารถมาบอกข้อมูลข้อเท็จจริงได้อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่จริงพอได้คุยกับสส ทางภาคต่างๆเนี่ยจะพูดเรื่องนี้เป็นสำคัญว่าชาวบ้านจะไม่ค่อยกล้าบอกนะคะทางทางทาง ผู้ว่าหรือผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบางทีสสก็ได้รับรู้มาบ้างนะคะอันนี้ก็ขอให้ให้ความปลอดภัยให้ความมั่นใจว่าเขาสามารถบอกเราได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยให้เขารู้ว่าเขาปลอดภัยที่จะสามารถมาบอก เราได้จริงๆนะคะอันนี้ก็ขอให้ขอให้บอกด้วยนะคะแล้วก็ให้ทำความมั่นใจค่ะสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนอย่าให้มีเรื่องของ fake news นะคะที่เป็นข่าวหรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะถูกทำอะไรยังไงก็ขอให้ฟังเพจข่าวที่เป็นเรื่องเรื่องเพจจริงๆ Official เป็นหลักนะคะอันนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ก็จริงแล้วดิฉันเองนะคะก็ได้เจอทุกท่านในที่นี้นะคะมาหลายหลายครั้งแล้วได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ทราบฝีมืออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสามารถ ทำประโยชน์นะคะแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะมีท่านรัฐมนตรีช่วยตรงนี้นะคะก็ช่วยกันทำงานให้ให้เข้มแข็งที่สุดนะคะก็ดิฉัน สัญญาว่ารัฐบาลไม่มีทางทิ้งกระทรวงไหนๆแน่นอนทุกกระทรวงสามารถทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ขอให้เรายึดเป้าหมายเป็นสำคัญนะคะอันนี้ก็ขอให้ความมั่นใจกับทุกคนตรงนี้ค่ะก็ขอเชิญทางทีมมีอะไรรายงานอัปเดตกันจะได้ช่วยกันต่อ ค่ะ ที่ท่านนายกได้
ไปได้ไหมไปได้ไหมไปเลยไปเลย
นำเรียนเมื่อสักครู่นะคะก็